สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ ในกรณีเราไม่มีเลื่อยตัดท่อ PVC เราใช้วิธีนี้ได้เลยครับ ในกรณีที่ท่อ PVC เรา4หุน อยู่ฝังอยู่ใต้ดินฝังอยู่ในปูนเราจะตัดเพื่อเราจะต่อ เราใช้วิธีได้เลยครับเราตัดลวดมา เราก็ตัดลวดเรา1ฟุตเลยครับ เราก็มาสอดที่ ท่อ PVC เรา4หุนหรือ6หุนก็ได้ครับ เราตัดได้เลยครับ เราก็ตัดไปแบบนี้เลยนะครับ ตัดไปแบบนี้ครับ ถูไปเรื่อยๆครับ เราก็เอาข้อต่อ ตรง หรือข้อต่อ3ทาง มาต่อได้เลยครับ เราตัดในกรณีแบบนี้เลยนะครับ เราก็เอาลวดเราถูๆไปเลยนะครับ ถูๆไปท่อ PVC เรานะครับ เดี๋ยวของก็จะขาดโดยง่ายเลยนะครับ ใกล้ขาดแล้วใช่ไหมครับน่ะขาดแล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็เอา ข้อต่อตรงมาต่อได้เลยครับ เอา3ทางมาต่อได้เลยครับ ที่ท่อ PVC เรา ตัดได้หมดครับ ทั้ง4หุนทั้ง6หุนครับ ใช้ลวด เราเนี่ยครับ ตัดได้เลยครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ